อ่าเดี๋ยวเราไปส่งมอบวีออสกันครับผมของพี่โชคชัยนะครับ ปิดยอดเดือนนี้นะครับผม อ่าพรุ่งนี้ขอให้รวยครับ เดี๋ยวน้องกีถ่ายรูปด้วยครับผม ขอให้นะครับด้วยครับ ขอให้รวยนะ ขอบพระคุณครับพี่พรุ่งนี้รวยนะครับ ขอบพระคุณมากนะ พรุ่งนี้รวยครับผม นี่ พี่โชคชัยน่ารักครับผมเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟัง <laughs> อ่า พรุ่งนี้รวยครับเดี๋ยวดูป้ายไปซื้อเลยพรุ่งนี้ นะวันนี้ วันนี้ทันอยู่นะ หนึ่งศูนย์ห้าสามโอ้ยขนลุกขนลุกขนผมลุก ขนผมลุกครับ <laughs> ถ้าพรุ่งนี้ออกนะสุดยอดจริงนะผมบอกเลยนะยังทันนะถ้าใครซื้อนะ โอเคนะครับ สาธุขอให้รวยขอให้ถูกหวยครับพี่ <laughs> อ่าทันนะครับถ้าใครจะซื้อเนี่ยยังทันนะ อ่าหนึ่งศูนย์ห้าสามนะครับ อ่าหนึ่งศูนย์ห้าสาม ปิดยอดเดือนนี้ครับผม อ่าน่ารักมากๆเลยครับพี่โชคชัยเนาะมาจากวังน้อยครับ มากับแฟนนะ นี่สวยสวยมากนะครับ โอเค อ่าผมก็ใช้ Vios นะครับ <laughs> เกรดรุ่นตัวตัวเจเหมือนกัน <laughs> นะฮะใช้งานดีครับผมบอกเลย ให้ดูครับผมอ่า วันนี้ใครจะมาดูรถก็ทันนะครับมาได้เลย วันนี้ทันนะมีคันเก่าเนี่ยเอามาเทิร์นได้นะครับผมมาเปลี่ยนไปคันใหม่เนาะ นะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับ เข้าทางสนามทูป่าเตมีไม่ไกลจากเซียรังสิตไม่ไกลจากดอนเมืองนะครับ เลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะฮะ รถเก๋งเพียบกระบะไม่มีหมด นะเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่เป็นสวิฟต์นะครับ อ่า ไปส้มๆซ้ายมือก่อนขึ้นสะพานเสมาฟ้าครามนะครับไปแล้ว เย้ ยินดีด้วยครับผม <laughs> อ่าตีโค้งนิดนึงครับ พ้นไหมเอ่ย ไม่เป็นไรครับ รถไม่มีสเกิร์ต นะ โอเค นะฮะ อ๋อจะอยู่ อ่า พี่ผู้หญิงนี่เก่งนะเนี่ย อ่า <laughs> โอ้โหอยู่เลย สุดยอดครับ อ่า ไปแล้วเฮงๆร่ำรวยครับผม วันนี้ถูกหวยรางวัลหนึ่งเด้อพี่เด้อ นะพี่พี่โชคชัย นะ อ่า พี่โชคชัยนะครับ เป็นรปภอยู่วังน้อยนะครับโอ้ยน่ารักครับพี่โชคชัยนะ เหมือนพ่อตาผมเลยพ่อตาผมก็เป็นรปภนะ แล้วก็ อ่าพี่โชคชัยเนี่ย เมื่อปีที่แล้ว มาจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยภาระ มีภาระอยู่นะครับ อ่าพอภาระลดลงเนี่ย นะก็กลับมาอีกนะครับ โอ้โหกราบขอบพระคุณมากๆเลยพี่โชคชัยน่ารักมากๆนะครับ ติดตามน้องกินมาตลอดนะแล้วก็มาออกรถที่นี่นะครับ สุดยอดจริงๆ <laughs> มาจากวังน้อยอ่ะ เออเป็น เอฟ ซี เลยนะครับ ดูมานานแล้วนะฮะ เออน่ารักมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆครับเฮงๆร่ำรวยเด้อ นะ อ่ามาจัดไฟแนนซ์ก็ผ่านเลยทีนี้นะฮะมีเครดิตอยู่ด้วยนะครับ อ่า Nissan March ราคาเบานะผ่อนสบายๆ นะยาริสนะครับ มาอัปเดตรถด้วยนะครับ mazda นะ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับคือเงินจองนะทุกบาททุกสตางค์เลยนะ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับแอคทาร์นะครับ ราคาเบาทั้งนั้นเลย ราคาหลักสองแสน หน่อยๆนะครับ อ่าซิตี้ วีออสเออใครพลาดคันนู้นมาเอาคันนี้ เกรดรุ่นตัว E นะครับ สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันนะครับ นี่พอซ่า rare item หายากมากๆ รีวิวไปครึ่งชั่วโมง หรือว่าจะใครที่ชอบเดินทางไกล เอารถขนาดกลางไปนะครับ พร้อม ซี เอ็น จี มาจากโรงงานนะประหยัดนะครับ เดินทางไกลนี่สบาย นะฮะ เดี๋ยวผมจะไหว้ศาลก่อนขอหวยก่อนวันนี้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง <laughs> พรุ่งนี้จะได้รวยบ้าง <laughs> นะ City แซด เอ็กซ์ ยังอยู่นะครับ อ่า ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องราคาคุยกันได้ครับ มาดูรถถูกใจไงคุยกับทางพี่แอนได้เลย นะ หรืออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา ติดงานติดธุระกลัวเรื่องของโควิดแจ้งได้เลย นะครับ เดี๋ยวพี่แอนจัดให้นะฮะ มีคันเก่าเอามา turn ได้นะครับผมวีออสอีกคันนึง ถ้าพาคันนู้นก็มาคันนี้ก็ได้ คันนี้จะเป็นสีเทาตัว ซี เอ็น จี จากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบถ้าผมจะไม่ผิดตอนรีวิวนะ อ่ายาริสมีสองคันมีพี่คนนึงโทรมานะครับ จัดเลยพี่นะ อ่าเมื่อกี้ก็จัดไฟแนนซ์นะฮะ นิสสันมาร์ชนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันที่จะปล่อยนะครับ ของวันนี้ก็คือ Civic เอฟ ดี ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วรอลูกค้ามารับนะฮะ เรียบร้อยแล้วอันนี้รอส่งมอบเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะปิดยอด ใครยังจะมาปิดยอดอีกได้นะครับผมนะปิดยอดวันนี้เลยพรุ่งนี้รวย เนี่ยฮะ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เข้าใหม่นะสวิฟเดี๋ยวรอก่อน รอราคาก่อนนะครับแล้วก็ราคาเบาสุดก็คือคันนี้ผ่อนถูกนะครับ สามพัน กว่าบาทผ่อน สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ เป็นอีโคคาร์นิสสันอเมร่านะฮะ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ อ่าภายในกว้างประหยัดน้ำมัน อ่าลงล้อขอบสิบห้าสวยๆผ่อนสบาย เอาอะไรอีกอะพี่กลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยสบายช่วงนี้น้ำมัน ค่อนข้างสวิงนะครับมีขึ้น นะ อ่าจัดไปอีโคคาร์เดี๋ยวนี้นะครับ หรือต้องหารถประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ อ่า ไว้เดินทางกลับบ้านปีใหม่กันเนาะ พรุ่งนี้เปิดประเทศแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วก็ Civic เอฟ บี นะฮะ คันนี้ อ่าถ้ามีคันเก่าเอามา turn ได้นะครับ ใครสนใจไงก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด วันนี้ยังทันนะครับเข้ามาวันทันนะพรุ่งนี้ก็เปิด นะถ้ามาวันนี้ก็มามาวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ได้ซื้อหวย <laughs> พรุ่งนี้จะไปลุ้นหวยกัน นะตะกี้จะหนึ่งศูนย์ห้าสามอะไรใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ความจำผมสั้นมากนะครับสนใจไงก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับ โทรสักสิบโมงพี่ถึงสองทุ่มก็ไม่ติดโทรวันต่อไป นะครับ อ่าก่อนเข้ามาไงรบกวนโทรเช็คก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเอาคันเก่ามา turn ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้พี่โชคชัยเฮงๆร่ำรวยถูกหวยพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ <laughs> น่ารักครับน่ารัก อ่าน่ารักมากๆเลยนะ อ่า ไปแล้วครับขอให้ถูกหวยกันเนาะพรุ่งนี้เนาะ